โอ้ย แค่แค่ออกหากินนี่เราก็ต้องเจออันแปลกใหม่
อ๋อ
เบิ้ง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 มือสติ๊กถูกพี่น้อง เนี่ย สองดอกดิ
สวัสดีครับพบผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันเข้าสวนปาล์มหาเก็บเห็ดฟางอีกแล้ว
สวัสดีเช้าวันอังคารเนาะ
ครับผม
มือนี้แดดแต่เศร้าเลยจ้าเลยได้มาแต่เศร้า มาถึงมากะแต่ว่าเมื่อวานฝนตกจ้ะ ตกติดกันหลายมือเลยเนาะ
เปียกโพดเนาะ
เห็ดฟางปาล์มคือเก่ามือนี้มาอีกที่นึงเด้อจ้ะ
มาสำรวจอีกที่นึง
นี่ดอกอู้ สวยมากเลยแกงแบบนี้
เราต้องมาลุ้นกัน มันจะออกให้เราเก็บอยู่บ่เพราะว่ามันเปียกโพด เปียกเกิน
ใบยานาง
เดินไล่ลงไปเรื่อยๆครับ
กองอยู่เดียวบ่นอ
<laughs>
ต้องเสียงอะไรแล้วโอ้ยมีแต่ดอก
ดอกบานบะ
ดอกบานโรยบอกคืนนี้มันถึกฝนบอก
มันถึกฝน
สวยบนเลย
มันถึกฝน สำรวจไปแบบนี้ ไล่ลงไปเรื่อยๆ
บตั้มตัวโกงอีกไง
<laughs> เดินลงไปเรื่อยๆเผื่อเจอจ้า ก็เดินหาลบขึ้นลบลง ยอดตำลึง มองงามปันไหน
มันอยากออกมากเลยแต่ที่ว่ามันเปียกฝนโพดได้นี่ ที่จริงเฮ็ดเฮ็ดนี่มัน
นี่
มันเปื่อยระดับนี่ค่ะเฮ็ดเฮ็ดฟางปาล์มจะชอบออก
ไม่ปาม ระยะนี่ได้แล้ว เราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆสติ๊กเดินลบขึ้นลบลงลบขึ้นลบลงเรื่อยๆ
เฮ็ดอย่างนี้ โอ้ยเฮ็ดปวกมาเคน
โอ้โห หาย
โอ้ย ซ้ำนี่ สี่ดอกนี่
บนบักไง
อ๋อเห็ดปวกหัวดำจ้ะ นี่ดิ
อืม โอ้จะกะเดินเรื่อยๆจะกะเจออีกได้นี่
ออกหลังวันพระเนาะ
จ้าคุณนะ
ออกหลายๆเห็นก็บ่ได้เนาะ
จะจะมุกจะเกก็ไม่ได้ดะ
อยากคุยเปื่อยแล้ว ตัดเอาเลย โอ้ยหอมขนาด
อืม สามสี่ดอกนี่ก็หอมกรุบ
แสดงว่าแถวนี้เฮ็ดเฮ็ดปลูกนี่มักออกบ่เคน
เดินเบิ่งไปเรื่อยๆ
ปลูกหัวดำเนี่ย
เห็นโฟนก็เล็งใส่แล้วแบบนี้
สี่ดอก มีโอกาสเจอ
มีโอกาสเจอ
แสดงว่า หนึ่งคนที่ดู ตองที่ดู
<laughs>
เดี๋ยวเลยแน่
ส่วนมากมันจะเปื่อยเนาะเปื่อยคน
แม่ มันจะเปื่อยเลยโอ้ โคนมาเคน
ปาดโผลบักไง
บอกให้เนาะ
โผลบักไงนี่คือบอกให้แน่
เดินหาเรื่อยๆจ้ะ
ไป เผื่อเจออีกครับพื้นที่กว้างเหมือนเดิม มีป่ะจ๊ะสองนี้
มีมีสิเด็ก
ตรงนี้โอ้ ตรงนี้มี
ระวังมดเด้อ
จ้า
เด็ก พอดีแกงเลย โอ้โอ้บอกเคนพี่พี่พี่
โอ้เป็นช่อเลย
พี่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 
นะ
แม่นหมดเลยพุ่นนะ จักน้อยจักใหญ่ นี่
มันหาก็พอได้เกงอยู่เนาะ เดินเรื่อยๆค่ะ
เดินเรื่อยๆจ้ะนี่เด็
นี่
นี่เด็ เนาะงามขนาดเลย
ช่ออยู่
ดอกได้โรยแห้งเขาก็บ่เอาเด้อ เพราะมันถึกฝนที่จริงบานเศร้ามันต้องสวย เฮ็ดนะถ้ามันบ่ถึกฝน นี่คือดอกนี้นี่บ่เอาเลยนี่เนาะ
<laughs> จ้า ออกเป็นช่อเลย
ดอกนี้เอาได้อยู่ ตัดเอาแต่ดอกเพิ่น บ่เอา ขา อืม อย่างน้อยแห้งอันนี้
น้อย อืมกองนี่ มันมีสิออกอีกอยู่ด้วยนี่มีดอกน้อยๆอยู่
โอ้โอ้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้
นี่
อุ้ยเอาได้เอาได้ดอกนี่ จำไม่เพาะเลยบ่ต้องผ่า
<laughs>
เดินหากันต่อจ้า
ไปเรื่อยๆสติ๊ก
โอ้ยเห็ดอันนี้บอกเห็ดเห็ดมัน
อ่าดอกงามอยู่
เห็ดปาล์ม
มีเห็ดปาล์มด้วย ปาล์มสองดอก
สองดอก จะมีดอกน้อยไหมบ่
อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง
บ่มี
นี่ เห็ดมันเนาะ
เห็ดมันสติ๊กเอิญ
เราจะเรียกเห็ดมัน
เกิดตามโคนงิ้วโคนต้นม่วงบ้านเฮาก็
แซ่บคือกันเด้อเก็บหลายๆเนี่ยเอาไปมกไปเกง
แกงไปมุกไปแกงไปหนึ่ง อึ๊บ
หลายแหงอยู่พันนึง
ตื่มกัน ฝนหลายแต่ว่าหักบ่พอสิเป็น น้ำไปตอนดอกพอดีลิน เด้ ผสมน้อยมันต้องพอแกงแล้วนะ
ไปลงไปต่อเรื่อยๆ โอ้ยเจออีกแล้ว
ทั้งตูมทั้งบานเลย
โอ้ยบาเต็มเลยทางนั้น นี่ก่อน
นี่ดินี่ดิ เดี๋ยว
เก็บมาตูมโอ้ยกองต้องเปิดแล้ว
กองนี้ต้องเปิดแล้ว
ต้องเปิดแล้ว
นี่ไงพี่ดิ
เป็นก้อนเลย
ดิฮะ
<laughs>
บิเอา บิเอาพะนะ น้องพายังใส่คำว่าบิคือสาวติ๊กไง เด้อพี่ดอกนึงอยู่ข้างล่างพี่
นะ ลงมาทางนี้
ดอกนึงอยู่พี่
โอ้ยเต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยจ้าพูดดิข้างล่างเต็มเลยติ๊ก
โอ้ย
นี่ นี่นู่น
โอ้ยโอเค
นี่นี่เต็มเลยตรงเนี้ย
นี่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 
ว้าวพุ่นน่ะ
เต็มเลยเต็มเลย
คุ้มเลยกองนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่ก่อนมดก็เต็มเลย
หมดก็เต็มเลย ที่มาเก็บดอกข้างหลังนี่ก่อน
มดก็เต็มเลย ไปจากนี้เนาะ
จ้า
อันนี้บานเลยแล้วบ่เอาเด้อจ้ะ นะ
ดอกนี้ งามงาม
ตั้ง ตั้งตัวกูอยู่ อืม
หมดก็เต็มเลย
มดก็เต็มเลยมดคันพร้อมไต่ขึ้นเสือขึ้นผ้าเขาด้วยนี่ โอ้
หลายที่นี่มุมนี้ดิ
ออกเป็นช่อๆอีหลีด้วยนี่ใช้มีใช้อีก ต้มยำนะโอเคเนาะ
ต้มยำสดน้ำร้อนๆ
ดอกแบบนี้ อย่าเป่าเด้อ
<laughs>
แน่ใจ
เป่าเลย
อ่าใส่ว่าสิสดน้ำร้อนๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าสดน้ำร้อนๆหันจะเป่าแน่จริงค่ะ ได้เบิ่งเลยตักขึ้นมา <laughs> อยู่แบบนี้
<laughs> มันฮ้อนโพด <laughs>
<laughs> ดอกบานกระปิ้งแก้วโอ้ยคือดอกนี้
ดี ได้ ได้อยู่ได้อยู่
ดอกไฟหมูแค่ละ
อืม
ไปเดินหากันต่อ
ไปลงไปอีกลงไปอีก
มีรุ่นมีรุ่นแบบนี้
พากันเดินหาไปแบบนี้ เฮ็ดอย่างนี้สติ๊ก นี่เด้
เห็ดปวกตาบ
แม่นบ่มันคือบอกกลมๆอ่ะ
อ้า วู
เอ้า
โอเค
เมื่อกี้นี่มันก้อนหิน
แถวที่เห็นดอกนี้ตอนแรกค่ะมันเปื่อยเลยดอกนี่
มันลอย
ว้า อุ้ยเห็ดปวกโออีหลีนี่บอกเคนเห็ดตาบบอก
มีอีกป่ะ
จักเห็นสองดอกนี้ก่อน
ฮะเมื่อกี้นึกว่าเฮ็ดเบื่อเพราะ
มึงเด้อมึงเด้อ
มันบอกนั่น
มึงเด้อ โอ้ย แค่แค่ออกหากินนี่เราก็ต้องเจออันแปลกใหม่
อ๋อ
เบิ้ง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 มือสติ๊กถูกพี่น้อง นี่ สองดอกดิ แม่ โอ้ยดอกเดียวนี่พอเลย
นั่นนะ
โอ้ดอกเดียวดอกใหญ่ๆแบบนี้ได้จะหาดอกเนาะ ขาอ้วนๆ
โอ้โห มันแน่ดิ
ขามันลึกอยู่ นะ
อ๋อ ตู้
โอ้ยได้แนวแซบได้แนวแซบ
นี่
หาลงอีกดู
ดอกนี่โรยเนาะ
ดอกนี้เลย หามีอีกดู
นี่ก็ไม่สังเกตเลย
ให้ตาบออก
ว่าแต่เฮ็ดเบื่อแล้ว
นั่นบอกลามมาพี่ไหนมันก็เด้อ
เอาสองต้นนี้ติด โอ้ยคนใหญ่ๆวันนี้คือออกหน่อยแท้
โอ้สองดอกอีหลี
เอาสองสามดอกนึง
บ่ลามบ่ลาม เห็ดเบื่อ นี่ฟางฟางนี้บ่
เดิ เดินลบขึ้นลบลงมันแน่ดิ
เหมือนมีหอยคนมาเฮ้อนะบอกเห็นเลย
มันมีคนมาให้
นี่ดิ
เจ้าคือมาเฮ้ยแต่เศร้าแท้
จะกระจายอยู่นี่ เดินหาต่อเผื่อหมานเฮ็ดตาบอีกจ้ะ
จ้า สติ๊กว่าสติ๊กเจออีกแล้วพี่น้อง
ดูดิ กำลังเลยกำลังพอดีกิน
มันเป็นไข่เลย
เดี๋ยวพาพี่น้องไปทำเมนูในคลิปเดียวเลยเด้อจ้ะ นี่นี่นี่
นี่
ดิตัวนึงเห็นปะ โอ้ยนี่ดิ เปิดขึ้นมา ยังยังยัง สอง
ไข่นึ่ง จะไข่
ไข่เดียวจ้ะ
ไข่ดี หนึ่งปักไง หาที่ดี แสดงว่ามุมนี้
ออกแน่นเฮ็ดนี่ถ้าบุเปียกนี่ค่ะโอ้ยพนึงพนึเลยได้นี่
ผักอันนี้
ฮะ
แม่นไหม
บัวบก
ในบัวบกเลยเนาะ นี่
เฮ็ดไหม
แม่บัวบกคุณเนาะคุณเนาะเนาะ
เป็นช่อนี่สวยมาก
อืมเห็ดมัน กินได้เห็ดอย่างนี้
นี่ น้องเคยเห็นบ่เคยกินบ่
นี่
ใครเคยกินคอมเมนต์มาคุยกับสาวติ๊กหน่อยเด้อ
เทพ เทพเด่น
ดี
เป็นช่อเลยกับกับกับ ว้าวเห็ดเบื่ออีกแล้ว
ทุกคนด้วยมีเห็ดตามบ่
เห็ดเบื่ออีกแล้ว เห็ดเบื่อเห็ดเมา นี่
มันคือเห็ดนมแมวที่พี่น้องว่าค่ะ
<laughs>
นี่ไง
เห็ดนมแมวเนาะ
นี่ไง เจอทีละดอก นี่บ่
มีแบบเป็นช่อช่อช่อไหม เห็ดเบื่อทำไมออกเยอะจัง ไปเดี๋ยวไปหากองใหม่กันต่อครับ
ดอกสวยมากเลย ปู ฮึบ นี่แหละโอ้มี กองสองสามดอก
มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเฮ็ดหยังแล่นใส่หยังฮะ
โอ้ย เห็ดเบื่อ
ปาด ฮาดพี่น้องกองไง
ป้า เป็นเห็ดกินให้ก็บ่ได้เนาะ
โอ้ยตะกร้าบ่พอใส่
หรือกินได้พี่น้อง แม่
กินบ่ได้
คุณน่ะ
เห็ดเบื่อ
<laughs> จุ่มเดียวรู้เรื่อง
พี่ได้ยังบ่มีแมงหยังมากินเลยแม่นบ่
กินเลยแมงกระป๋องกระแป่งอยู่มันเหี่ยนอยู่ค่ะดิ
มีเลยนะ เพิ่นน่ะ
คุณนะพี่น้อง
แมงสิมุ่น
<laughs> ถ้ากินได้เนาะ แบบนี้เลยแบบ <laughs> โอ้
<laughs>
คุณน่ะ
ออก ถ้าคือออกหลายใช่ล่ะ เชื่อเพิ่นดีบ่
สงสัย อ่า โอ้ยฝนมาแล้วพ่อแคนเมื่อเมื่อพี่น้องคุณน่ะ
เพิ่นน่ะ เบิ่ง เป็นช่อเป็นแง่งอยู่
รอดบ่เนาะ
รอดเราต้องรอด เราต้องรอด
<laughs> ฝนมาแล้วไปเมื่อเมื่อเมื่อไอ้จ่าไอ้กินจับบัดนี้
ไม่ต้องห่วง สิพากันมือใหญ่ตกแล้วพร้อมสติ๊ก
นี่พี่น้อง ไป
เสียงมาแล้ว
นี่พี่น้องได้หลายอยู่จ้ะ
นี่ของเรา
เด้ไปกลับบ้าน
ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงบอกเคมีชุดอี
โอ้ถูกต้องชุดอย่างนะ
พี อย่างชุดชุด พี อี
วีอี
มาเป็น อี พี
ว่าคือเพิ่นกับบ่เป็น
ว่าเพิ่นก็มาเป็น
อีหยังบุญในชุดเพิ่นค่ะ พี พี อี บอกอีหยังสักอย่างนี่แหละ
ไม่ต้องห่วงเรามีชุดอยู่
ชุดกันฝนพี่น้อง
ตกอีหลีพี่น้องมาแล้วเสียง
ไปไปเมื่อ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 
ไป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 กลับบ้านใหญ่ให้กินครับยามเช้า หมอทันอีหลี ใช่
พี่อีก็ช่วยบ่ได้ รีบผลก่อน
<laughs> รีบฝนจักหน่อยก่อน
นี่มันเริ่มหยุดแล้ว ตกๆเด็ดๆเนาะ
จ้า กลับมาถึงบ้านแล้วฝนก็หยุดแล้วครับ เห็ดที่เราได้มา ล้างทำความสะอาดมีทั้งเห็ดฟางปาล์มเห็ดปวกตาบเห็ดปวก หัวดำน้อยเนาะ
จ้าดอกบานสติ๊กแยกไว้ต่างหากเลยจ้ะเอาไว้
สามสี่ดอก เอาไว้ปิ้ง
ปิ้งป่น ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำกุ้ง
น้ำข้นข้น มา
ก่อนหน้าใส่เครื่องต้มยำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องต้มยำก้อน เอาเห็ดลงไปจ้าเห็ดสุกแล้วค่อยกุ้งตามเนาะ
จ้า
เอาใส่น้ำนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเห็ดมันจะออกมา
น้ำฮ้อนๆละมัน
ระหว่างรอต้มยำสุก โอเคเบิ่งบ่เคนเพิ่น หั่นดอกไม้เพิ่น
ออกดอกแล้วเด้
ว้าว
กำลังแตกเต็มเลย
ออกดอกแล้วเนาะ
ยาเทครัว ออกดอกแล้วปลูกแป๊บเดียวนึง กำลังแตก เก็บใบไม้ออกใบไม้หล่น
เก็บออกเลยใบไม้นี่โอเคต้องสอยตรงนี้สติ๊กว่า นี่ ต้นไม้ตรงนี้ นี่พี่น้อง มันเป็นร่มก็จริงแต่ว่าบางเทื่อค่ะปลิวใบมันปลิวลงมา <laughs> พี่น้อง อยากนำเสนอเพิ่นเห็นหญ้า มันแปลกดีเพิ่นเลยเก็บมาใส่กระถางหญ้าด่างเพิ่นว่า
<laughs> มันเป็นสีขาวแล้ว
<laughs> แล้วก็ไผ่ ไผ่ด่างเพิ่นว่า อะไรที่เป็นด่างๆเก็บมาเบิด
มันเศร้าขาวแล้ว
แต่มันก็เป็นมงคลเนาะปลูก
แม่
แต่ละอย่าง นี่
ถือว่า
ออกมาออกมา ก่อนหน้ามีต้นบงหุ่งผูอยู่ในสติ๊กตัดทิ่มเลย มะละกอตัวผู้มันบ่ค่อยเป็นหมาก นี่ ไปเดี๋ยวเรา
รอต้มยำสุก
จ้าเดี๋ยวเรามา
จะได้กินข้าวน้ำกัน
เนาะมาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
เรียบร้อยแล้วต้มยำเห็ดใส่กุ้งเมนูวันนี้ของเรา นี่ครับ ผัดพริกแกงเครื่องใน ในหมูมาแซ่บๆน้ำกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับวันนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มาพี่น้อง
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันวันนี้
พร้อมบรรยากาศอึมครึม
มันคึม
ฝนตกไปแล้ว
กินข้าวแล้วจะได้ไปสอบต่อ สอบไปกี่วิชาแล้ววันนี้
จองกุ้งเลย
สอง
สองวิชาแล้วโอ้ยต้มยำเห็ด
อ้าว
เออ
เป็นตะไคร่
ผัดเครื่องในหมูฝีมือน้องอิ๋ว
<laughs> เอ็ดผัดเครื่องในหมูไว้ค่ะ
อืม
แต่ว่าได้เฮ็ดมา
แกงสดน้ำโอ้ยเข้ากัน
อืม แซ่บ
เราต้องเป่าเห็ดดีๆนะ
ตักตอนกุ้งมันรู้นะ
ร้อน
ว่าเอาช้อนส้อมให้ให้อีกไหมคะดีนะ
ๆ
นึกความให้ลูก
ติ๊กบอกขาดเลย
นอกกระถิน
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
เอากุ้งแล้วนะ
โอ้
ไม่เอากุ้งแล้วนะ
เอาแต่คนแรกเลย
อันด้วย
เห็ดสดๆจากธรรมชาติเนาะ
อร่อย เพราะว่าสดมาก
มีเห็ดปวกด้วยใครหาเห็ดปวกเจอมั้ง
กุ้ง
เป็นตะกร้านนะคะ
เห็ด
อืม
เห็ดปวกตาบคุณเด้อ
จานบักใหญ่
เห็ดปวกตาบคุณเด้อ อืม
ชิมก่อนนะ
ได้เจอบ่หลาย ได้สองดอก
อ่ะยังไม่ทันได้ชิมเลย อร่อยด้วย
แซ่บ
ผัดเครื่องใน ระวังตับนะ
ดาวกุ้งยัง
ยัง
เห็นไหม โต
เนื้อแน่น
<laughs> ผมมักกินเห็ด ตำนี่พอดีกัดแบบกรอบๆข้างใน
บ่ต้องกินกุ้งเลยเด้อ
กัดข้างในมันจะมีน้ำในดอกเห็ด
ตับหมู
อืมครับ
เราจะต้องตักตักให้พ่อ
<laughs>
ในบ้านมีบ่าวเคนคนเดียวที่กินตับที่เหลือไม่มีคนกินตับ
บำรุงเลือดมีประโยชน์ช่วงหนึ่งที่น้องอิ๋วป่วยเนาะเขาให้กินตับ
แซ่บ
ให้เน้นเลยกินตับเยอะๆกับวันนี้กินตับบ่ได้เพิ่นก็เลยให้กินไข่
หอม แซ่บเบือ
ไม่ชอบกินอ่ะ
คนบ่มักก็สิแบบคาวๆแบบ
อืม
กุยกุยกุย
ต่อให้เครื่องแน่นสมุนไพรแน่นส่ำใดก็ ก็กินบ่ได้ตับค่ะ เวลามาก็เมนูก๋วยเตี๋ยวก็อย่างก็ตามที่คนไทยมาโอเครับคนเดียวเลย
ขอต้มแซ่บคนเดียวเลย และอันนี้เนี่ยถ้าใส่มีไส้
ข้างในหมูด้วยเนาะ
แล้วก็มี
กระดูก
กระดูกไข่อะไรนะที่อยู่
จับ ไข่หลังมา
ไข่หลัง
ไข่หลัง
ไข่หลังหมู
เผ็ดเลยแซ่บ
เจ็บขนาดเลยนะ
แซ่บต้องพาไปหาแต่เช้าพามาทำเมนูกินพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้ครับ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอ้า
นี่ต่อนี่ต่อ
แซ่บๆกันต่อ